รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ภาคเหนือนับได้ว่าเป็นดินแดนที่มีความหลากหลาย และมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่งดงาม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภูมิปัญญา ประเพณี วิถีชีวิต หรืออาหารการกินที่ควรค่าแก่การสืบสานให้คงอยู่ ซึ่งตอนนี้นะคะใบตองอยู่ที่งานมหกรรมวิถีถิ่นภาคเหนือ ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดลำปาง มหกรรมที่รวบรวมสินค้าทางวัฒนธรรม ประเพณี การละเล่น อาหารพื้นถิ่น และภูมิปัญญาของภาคเหนือเอาไว้ด้วยกัน เพื่อเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์คุณค่าทางวัฒนธรรม และส่งต่อไปสู่การเป็นนวัตกรรมอย่างยั่งยืน เริ่มกันที่จังหวัดที่ฟังดูแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ภาคเหนืออย่างอุทัยธานี ซึ่งมีหัตถกรรมขึ้นชื่อ ผ้าทอมือโบราณ ที่ใช้สีจากธรรมชาติในการย้อม ก่อนนำมาถักทอเป็นลวดลายโบราณ อันแสดงถึงอัตลักษณ์ของท้องถิ่น จังหวัดอุทัยธานีมีอาหารหวานที่ได้รับการสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น คือขนมต้มยวน ขนมที่ประกอบด้วยส่วนผสมจากแป้งข้าวเหนียว ใส่ไส้ถั่วต้มสุก แล้วแช่น้ำกะทิ มีรสชาติหอมหวานกลมกล่อม เกินกว่าจะบรรยายได้จริงๆค่ะ ในส่วนของศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ชาวบ้านโพก็จะร้องรำไปตามจังหวะและท่าประกอบบทเพลง และการละเล่น อาทิ หมอนซ่อนผ้า และแม่งูเอ๋ย เพื่อแสดงออกถึงความสนุกสนาน บ่งบอกถึงวิถีการดำรงชีวิต
จังหวัดกำแพงเพชร มีหัตถกรรมจากภูมิปัญญาคือการแกะสลักหนัง ซึ่งต่อยอดมาจากการแกะหนังตะลุง ปัจจุบันได้พัฒนามาจนกลายเป็นสินค้าทางศิลปะที่มีความประณีตวิจิตร เหมาะสำหรับการตกแต่งเพื่อความสวยงาม ในส่วนของอาหารภูมิปัญญาที่ชาวกำแพงเพชรมีความภาคภูมิใจเป็นที่สุด คือขนมไข่แมงดา ขนมชาววังที่ไม่สามารถหาทานได้ตามท้องตลาดทั่วไป แต่เป็นขนมพิเศษที่ใช้เพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ประกอบขึ้นจากส่วนผสมของไข่แดงกับน้ำเชื่อม ให้รสชาติหวานมัน กลมกล่อมเหมือนทองหยอดค่ะ จังหวัดนครสวรรค์เป็นอีกหนึ่งจังหวัดในภาคเหนือที่นำเอาภูมิปัญญาจากพื้นถิ่น มาสร้างสรรค์เป็นสินค้าหัตถกรรมได้อย่างแท้จริง ด้วยการทำตะกร้าเชือกมัดฟางที่มีลวดลายหลากหลาย ประณีตสวยงาม อีกทั้งยังมีความแข็งแกร่ง เรียกได้ว่าหากซื้อไปใช้งานก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าทีเดียว สำหรับอาหารขึ้นชื่อของนครสวรรค์อย่างทอดมันปลากรายก็เป็นการใช้ภูมิปัญญาที่มาจากสภาพแวดล้อมในพื้นที่ เนื่องจากนครสวรรค์มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์อย่างบึงบรเพชร ซึ่งมีปลาเล็กปลาน้อยจำนวนมาก ชาวบ้านจึงคิดค้นกรรมวิธี เอาปลาสดมาแปรรูป ให้สามารถเก็บไว้ทานได้นานยิ่งขึ้น จังหวัดตาก อีกจังหวัดที่มีอัตลักษณ์ทางประเพณีขึ้นกับวิถีชีวิตอย่างชัดเจน โดยในทุกๆปี ชาวบ้านจะจัดประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป เพื่อเป็นการขอขมาต่อแม่น้ำปิง การประดิษฐ์กระทงสายไหลจึงถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาที่ชาวจังหวัดตากภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก นอกเหนือจากการประดิษฐ์กระทงสายไหลแล้ว จังหวัดตากยังมีการแสดงระบำกระทงสายที่ถ่ายทอดความเชื่อ ศาสนาที่บรรพชนได้ปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่ลูกหลาน เป็นการแสดงที่ฉายภาพประวัติศาสตร์ ความเป็นมา และวิถีชีวิตของชาวตากได้ดีที่สุด มาถึงอาหารภูมิปัญญาของชาวตากอย่าง เมี่ยงจอมพล ซึ่งถือเป็นของโปรดของจอมพลถนอมกิติขจร โดยนำสมุนไพรในท้องถิ่นมาผสมกัน แล้วรับประทานรวมกันในคำเดียว เพื่อช่วยปรับธาตุต่างๆในร่างกายให้สมดุล สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญที่สุดคือ เต้าเจี้ยวสูตรเฉพาะที่มีความใสและให้รสชาติแตกต่างค่ะ มาที่จังหวัดพิษณุโลก ด้วยความที่พิษณุโลกมีดินเหนียวคุณภาพดี ชาวบ้านจึงยึดอาชีพการทำเครื่องปั้นดินเผามาตั้งแต่โบราณ โดยจุดเด่นอยู่ที่ลวดลายที่เรียกว่า ลายอุ ซึ่งมีการค้นพบเครื่องปั้นดินเผานี้มาตั้งแต่ เจ็ดร้อย ปีก่อน สำหรับการแสดงวงดนตรีพื้นบ้านที่เล่นกันอย่างแพร่หลายคือ ดนตรีมังคละ มีลักษณะเป็นวงปี่กลองชนิดหนึ่ง ในอดีต ดนตรีมังคละเป็นวงดนตรีที่มีบทบาทสำคัญ ทั้งในด้านการประกอบพิธีกรรม มีรูปแบบและวิธีการเล่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยลีลาที่คลึกครื้นเป็นอย่างมาก ผ้าเขียนเทียนจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นภูมิปัญญาของชนเผ่าม้งมาตั้งแต่บรรพบุรุษ มีกรรมวิธีคือการนำเทียนหรือขี้ผึ้งมาต้มให้ละลาย จากนั้นใช้ปากกาที่ทำขึ้นโดยเฉพาะมาสร้างลวดลายที่มีเอกลักษณ์สวยงามบนผืนผ้าดิบค่ะ การแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของเพชรบูรณ์คือ ระบำสิงคระเทวี นาฏยประดิษฐ์ที่มีความอ่อนช้อยงดงาม ถ่ายทอดผ่านความเชื่อท้องถิ่น เกี่ยวกับพระนางสิงคระเทวีและพ่อขุนผาเมือง การแต่งกายและท่ารำได้เลียนแบบประยุกต์มาจากการแต่งกายและท่ารำของนาฏศิลป์เขมรนั่นเอง ภูมิปัญญาอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ คือข้าวหลามพญาลืมแกง ข้าวหลามที่ทำจากข้าวพันธุ์พญาลืมแกง ซึ่งเป็นพันธุ์พื้นบ้านของอำเภอน้ำหนาว ที่ไม่สามารถปลูกที่อื่นได้ เพราะพันธุ์ข้าวจะกลายพันธุ์ค่ะ สินค้าหัตถกรรมที่ขึ้นชื่อของสุโขทัยคือ ผ้าซิ่นตีนจก ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม มีความประณีต งดงาม อันต้องใช้ความพยายามและเวลาในการทอเส้นด้ายที่ทำจากฝ้าย ซึ่งชาวสุโขทัยก็ปลูกเองด้วยค่ะ อีกหนึ่งอาหารภูมิปัญญาที่ได้รับการตอบรับมาอย่างมาก คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย ก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณสูตรดั้งเดิม มีเอกลักษณ์คือจะใส่น้ำตาลปี๊บ รวมไปถึงถั่วฝักยาวหั่นแฉลบ ไปกันที่จังหวัดพิจิตรที่มีการนำเอาผักตบชวามาประยุกต์เป็นสินค้าทางภูมิปัญญาที่เรียกว่างูขบนิ้ว อุปกรณ์สำหรับการออกกำลังนิ้วมือช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือด ยืดเส้นบริเวณนิ้วและฝ่ามือให้ผ่อนคลายความปวดเมื่อยจากการทำงานได้ดี ด้านการละเล่น พิจิตรมีมวยพระเจ้าเสือ ศิลปะการต่อสู้ประจำของไทย ที่มีการสืบสานและฝึกฝนกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แสดงให้เห็นการใช้ท่วงท่าต่างๆมาต่อสู้แบบสมจริงได้อย่างสวยงาม สำหรับการแสดงที่ขึ้นชื่อของพิจิตร คือการลำพลองไฟ ศิลปะการแสดงที่มีความตระการตา ผสมผสานกับความหวาดเสียว แต่ยังคงมีความงดงามในลีลาต่างๆ อาหารภูมิปัญญาของพิจิตรได้แก่ ผัดไทยใบบัว ซึ่งถือเป็นการประยุกต์เอาใบบัวที่มีอยู่มากในพื้นที่ มาใช้ห่ออาหาร เพื่อเก็บความร้อนให้อาหารอุ่นได้นาน นอกจากนี้ยังให้กลิ่นหอมอีกด้วย
การส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมที่มีความหลากหลาย และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหล่านี้ จะเป็นทุนในการต่อยอด สืบสานและอนุรักษ์ ควบคู่ไปกับการพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืนในอนาคต อย่างไรก็ตาม ในการนำเสนอวิถีวัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่างในวันนี้นั้น เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของวิถีวัฒนธรรมภาคเหนือ ในครั้งหน้าใบตองจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัส และเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมของภาคเหนือตอนบน จะเป็นยังไงบ้าง จะมีอะไรให้ศึกษาบ้างนั้น ติดตามได้ในตอนต่อไปค่ะ ในครั้งนี้ใบตองก็ยังคงอยู่ที่มหกรรมวิถีถิ่นภาคเหนือที่จังหวัดลำปาง มหกรรมที่รวบรวมสินค้าทางวัฒนธรรม ประเพณี การละเล่น อาหารพื้นถิ่น และภูมิปัญญาทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดของภาคเหนือเอาไว้ด้วยกัน เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ คุณค่าทางวัฒนธรรม ให้สามารถส่งต่อไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต
จังหวัดเชียงราย ภูมิปัญญาแห่งหัตถศิลป์ คือผ้าทอจากกลุ่มสตรีทอผ้าสีดอนชัย ซึ่งเป็นชาวไทยลื้อที่ทอผ้าใส่เองมากว่า หนึ่งร้อย ปี มีเอกลักษณ์ที่สำคัญคือลายผ้าที่เลียนแบบลวดลายของธรรมชาติของสายน้ำ ด้านการละเล่นที่เห็นอยู่นี้ การเล่นลูกข่างพระยามังราย ในอดีตเคยใช้เป็นอาวุธล่าสัตว์ และกลายมาเป็นของเล่นของเหล่านักรบของพระยามังราย ในปัจจุบันลูกข่างพระยามังรายได้ถูกจัดเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ด้านการแสดงทางวัฒนธรรม การแสดงที่ตระการตานี้คือเบิกฟ้าพระยามังราย ความสวยงามยามสงบที่เทิดทูนปฐมกษัตริย์แห่งล้านนา มากันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่มีภูมิปัญญาขึ้นชื่อเป็นผ้าชาวปกาเกยอที่มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์เพราะเป็นภูมิปัญญาจากการทอผ้าแบบกี่เอวเทคนิคเฉพาะที่มีการสืบทอดมาอย่างยาวนานกว่าร้อยปี ในส่วนของการแสดงจังหวัดแม่ฮ่องสอนคือการแสดงชุดนฤมิตเมืองไต เป็นการขับร้องภาษาถิ่นประกอบการเต้นเข้าจังหวะดนตรีสนุกสนานโดยสวมเครื่องแต่งกายที่ได้รับอิทธิพลจากพม่า อาหารถิ่นของแม่ฮ่องสอนคือจิ้นลุงที่เป็นการนำส่วนผสมและเครื่องเทศหลากหลายชนิดที่หาได้จากท้องที่ โดยลุงในที่นี้แปลว่าลำเป็นภาษาพม่าที่หมายถึงก้อนนั่นเองค่ะ สินค้าทางภูมิปัญญาที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่คือผลิตภัณฑ์บุดุลเครื่องเงินซึ่งเกิดจากการดุลหรือตอกลายในแผ่นโลหะเงินเกิดลวดลายที่มีความเฉพาะสวยงามตามแบบฉบับล้านนา สำหรับอาหารภูมิปัญญาของชาวเชียงใหม่คงหนีไม่พ้นไส้อั่วที่เป็นการถนอมอาหารของชาวภาคเหนือซึ่งวิธีการทำและสูตรของแต่ละบ้านก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าใครจะชอบรสชาติแบบไหนค่ะ จังหวัดลำพูนมีสินค้าทางภูมิปัญญาที่โดดเด่นคือ ผ้าทอกะเหรี่ยง เป็นการทอผ้าด้วยลวดลายที่เรียบง่าย โดยผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะสวมผ้าถุงและเสื้อแบบดั้งเดิม เน้นสีดำและสีแดง ส่วนผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานจะใส่ชุดสีขาวติดพู่สีแดง การแสดงที่ชาวลำพูนภูมิใจอย่างยิ่ง คือกลองชัยมงคล ต้นแบบกลองทั้งหลาย ประกอบด้วย แม่กลองหนึ่ง และลูกกลองอีกสาม เป็นกลองที่ใช้งานยามสงคราม ถูกนำไปใช้ตีประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา ทั้งงานบุญ ยกฉัตร และนำไปเป็นจังหวะการฟ้อนต่างๆ ทั้งฟ้อนนกยูงรำแพน ฟ้อนดาบไฟ ฟ้อนตัวโต หรือสิงโตค่ะ มากันที่จังหวัดน่าน ที่มีสินค้าทางภูมิปัญญาที่น่าสนใจ อย่างผ้าทอใยข่า ที่นอกจากมีความสวยงามโดดเด่นแล้ว ผ้าใยข่าที่เป็นพืชสมุนไพรไทย น้ำหนักเบา และยังมีคุณสมบัติต้านแบคทีเรีย ลดกลิ่นอับ มีความยืดหยุ่น ระบายอากาศได้ดีอีกด้วย ถัดมาเป็นการแสดงเอกลักษณ์ประเพณีศรีนครน่าน การแสดงที่ผสมผสานการฟ้อนเจิง ฟ้อนแงน เข้าไว้ในการแสดงเดียว ในส่วนของอาหารพื้นถิ่นของน่าน คือไก่ทอดมะแขวน เมนูที่หยิบเอาวัตถุดิบเฉพาะถิ่นของภาคเหนือ อย่างมะแขวนมาใช้หมักไก่ก่อนนำไปทอด ให้รสชาติเผ็ดซ่า มีกลิ่นฉุนเล็กน้อย เรียกได้ว่าแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครเลยล่ะค่ะ มาเมืองแพร่ก็ต้องนึกถึงเสื้อมอฮอม มรดกทางวัฒนธรรมของชาวไทยลือและลาวพวน ผู้ชำนาญการย้อมผ้าจากครามและห้อม เสื้อผ้าที่ใช้ทำไร่ทำนามาตั้งแต่โบราณค่ะ วันนี้มอฮอมถูกย้อมให้มีสีอ่อนลง บางก็มัดย้อมให้เกิดลวดลายบาติก และดูทันสมัยใส่ลวดลายไม้สัก มีแฟชั่นเข้ามาเพิ่มคุณค่าของผ้าหม้อห้อมเดิมค่ะ เมื่อพูดถึงอาหารเอกลักษณ์ของภาคเหนือ ลาบแป้ ลาบเหนือของจังหวัดแพร่ ก็นับว่ามีความโดดเด่นไม่แพ้ลาบเหนือจังหวัดอื่นๆ ลาบแป้ ลาบหมูของแพร่ ส่งกลิ่นหอมแรงและมีรสจัดจ้านเป็นเอกลักษณ์ค่ะ การแสดงส่วนใหญ่ของภาคเหนือ ซอจะถูกใช้เป็นเครื่องดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุด รวมทั้งการร้องประกอบเสียงซอ และโดยเฉพาะการบรรเลงประกอบการฟ้อนแง้นของจังหวัดแพร่ ฟ้อนที่มีเอกลักษณ์อยู่ที่การโอนเอนตัวไปข้างหลังค่ะ การจักสานถือเป็นภูมิปัญญาของคนไทยทุกภาคค่ะ จังหวัดพะเยาก็ขึ้นชื่อเรื่องผักตบที่เคยมีขึ้นอยู่เต็มกว้านพะเยา เมื่อเก็บผักตบมาตากแห้งแล้วนำมาสานด้วยมือ ก็จะได้เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ส่วนตะกร้าก็เป็นการจักสานที่เกิดจากพะเยามีต้นไผ่อุดมสมบูรณ์เช่นกัน ตะกร้าลายดาวของชุมชนวัดพระธาตุขิงแกงก็เป็นอีกภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถูกนำมาปัดฝุ่นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกขายยังต่างประเทศค่ะ ด้านการละเล่น หนุ่มสาวชาวไทยลื้อ ซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองของภาคเหนือตอนบน ก็จะเล่นโยนมะกรกัน มะกรก็คือหมอนใบเล็กที่เย็บขึ้นมาเฉพาะ เพื่อใช้เป็นการละเล่นให้สาวชาวลื้อ ซึ่งถือเป็นโอกาสเดียวที่จะได้รู้จักหนุ่มลื้ออย่างถูกต้องตามประเพณี
ตามที่ลือโฮเกียวเก็บหมุกไหลเลิงสอนไล่ปิ้นเจิง
การแสดงฟ้อนนกยูง ซึ่งนกยูงถือเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของชาวลื้อ ที่เกิดจากแรงบันดาลใจเมื่อครั้งนกยูงยังมีให้เห็นทุกหมู่บ้านค่ะ
แล้วมานั่งขาไปน้ำลายคำเอล่าเฮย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 เซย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 
จังหวัดลำปางกับผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมสีธรรมชาติ ที่เป็นเอกลักษณ์และถูกอนุรักษ์ให้คงอยู่ติดทนนานสืบไป พร้อมๆกับสีสันจากไม้ประดู่ มะเกลือ ใบยูคาลิปตัส หรือใบขี้เหล็ก มรดกที่รุ่นยายสืบต่อให้ลูกหลานบ้านกี่คำ ทั้งการย้อมด้าย จนถักทอด้วยมือ เป็นเครื่องนุ่งห่มจากภูมิปัญญาชาวลำปาง กลองปู่จา หรือกลองบูชา กลองสองหน้าประกอบด้วยกลองหลวงหนึ่งใบ และกลองตุ๊บ สองถึงสาม ใบ โดยมีความเชื่อเรื่องพระอินทร์จะลงมาช่วยตีกลองทุกเจ็ดวัน เมื่อกลองตีดังกังวานไกล ยักษ์ร้ายตามความเชื่อก็จะไม่มากินคนในหมู่บ้าน ปัจจุบันใช้ตีเพื่อบูชาพระรัตนตรัย มาที่การละเล่นพื้นบ้านกันบ้าง ภาคเหนือมีการละเล่นของเด็กๆ ที่ใช้วัสดุจากธรรมชาติค่ะ อาทิ เดินกะลา ไม้โกงเกง หมากเก็บ อีตัก แล้วยังมีการเล่นโลชิงช้าของชาวอาขา ที่เล่นเพื่อรำลึกถึงเทพธิดาอึมซาแยะ ที่ช่วยนำความอุดมสมบูรณ์มาให้ชาวเผ่า นิยมเล่นกัน สี่ วันทุกเดือนสิงหาคมค่ะ น้ำพริกอ่อง อาหารที่มีไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง รสชาติเผ็ดนิดหวานหน่อย สีสันแดงเรื่อจากมะเขือเทศ หอมด้วยการผัดเนื้อหมูสับกับเครื่องเทศ รับประทานคู่กับแคบหมูค่ะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองลับแลแห่งนี้ก็คือ การย้อมสีธรรมชาติให้ผ้าฝ้าย เพื่อทำซิ่นของชาวไทยยวน มีเอกลักษณ์เรื่องสีฉูดฉาด เช่นสีแดง จะได้จากการนำลูกมะกายมาบด หรือต้นคำเงาะ จะออกส้มๆอมเหลือง ซึ่งจะเห็นได้ชัดจากการแสดง ฟ้อนซอปั่นฝ้ายต่อไปนี้ค่ะ อาหารที่เป็นภูมิปัญญาของอุตรดิตถ์ได้แก่ ยำหมี่พันค่ะ หมี่ก็คือแป้งขนมจีนที่คนโบราณนำมาปรุงรส เพื่อพันข้าวเหนียวรับประทาน
การส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นแนวทางและเป็นต้นทุนชั้นดีในการสืบสาน ต่อยอด อนุรักษ์ ควบคู่ไปกับการพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืนในอนาคต และใบตองเชื่อนะคะว่าคุณผู้ชมที่ได้รับชมอยู่ จะได้ทำความรู้จักกับวิถีวัฒนธรรมของภาคเหนือกันไปบ้างแล้ว และเกิดความประทับใจ เพราะฉะนั้นลองหาโอกาสที่จะมาสัมผัสกับวิถีวัฒนธรรมของภาคเหนือด้วยตัวของคุณเองนะคะ